เปิด 10 อันดับมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดของประเทศไทย ประจำปี 2021 อันดับ 10 คุณชูชาติ เพชรอำไพ และคุณดาวนภา เพชรอำไพ เมืองไทยแคปิตอล โดยมีมูลค่าทางทรัพย์สิน 3,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือ 9.42 หมื่นล้านบาทไทย อันดับ 9 คุณประจักษ์ ตั้งคารวคุณ กลุ่ม TOA โดยมีมูลค่าทรัพย์สิน 3.2 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1 แสนล้านบาทไทย อันดับ 8 คุณประเสริฐ ปราสาททองโอสถ เครือโรงพยาบาล BDMS โดยมีมูลค่าทรัพย์สิน 3.25 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1.02 แสนล้านบาทไทย อันดับ 7 คุณสมโภชน์ อาหุนัย พลังงานบริสุทธิ์ โดยมีมูลค่าทรัพย์สิน 3.3 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1.03 แสนล้านบาทไทย อันดับ 6 ตระกูลโอสถานุเคราะห์ โอสถสภา โดยมีมูลค่าทรัพย์สิน 3.5 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1.09 แสนล้านบาทไทย อันดับ 5 คุณสารัตน์ รัตนาวดี กัลฟ์เอ็นเนอร์จี ดีเวลลอปเมนต์ โดยมีมูลค่าทรัพย์สิน 8.9 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2.79 แสนล้านบาทไทย อันดับ 4 ตระกูลจิราธิวัฒน์ กลุ่มเซ็นทรัล โดยมีมูลค่าทรัพย์สิน 1.16 หมื่นล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3.64 แสนล้านบาทไทย อันดับ 3 คุณเจริญ สิริวัฒนภักดี ไทยเบฟเวอเรจ โดยมีมูลค่าทรัพย์สิน 1.27 หมื่นล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3.98 แสนล้านบาทไทย อันดับ 2 คุณเฉลิม อยู่วิทยา กระทิงแดง โดยมีมูลค่าทรัพย์สิน 2.45 หมื่นล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 7.69 แสนล้านบาทไทย อันดับ 1 เจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์ เครือเจริญโภคภัณฑ์ โดยมีมูลค่าทรัพย์สิน 3.02 หมื่นล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 9.48 แสนล้านบาทไทย ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ